You and I, we are two stars in the sky. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. 'Cause my heart's gonna
สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ โอ้โห เช้านี้ก็ประมาณ สี่โมงกว่าแล้วครับเนี่ยพ่อพันธุ์ชบา เห็นคนเลี้ยงไม่ได้ครับ ถ้าเห็นคนเลี้ยงก็จะประมาณนี้ครับผม ดูครับการโชว์ลำแพนครับ เดี๋ยวเราทำให้ตัวเมียนั่งรอก่อนดีกว่า นี่แม่บุษบา อ่าบุษบานั่งก่อน มาดูครับผมมาดูครับผม โอเค ดูวิธีการผสมกันนะครับ นี่อันนี้พ่อพันธุ์ชบาของเราครับผมก็ ช่วงนี้ก็ผสมทุกวันนะครับผมเพราะว่าเป็น เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ที่ต้องผสมพันธุ์กันเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะให้ไข่เขาอ่าเวลาออกไข่มาก็จะได้มีเชื้อกันนะครับผมนี่ เราดูใกล้ๆกันนะครับการผสมพันธุ์ของนกกระจอกเทศ นี่ครับ สุดยอดพ่อพันธุ์แห่งปีนะครับผมพ่อพันธุ์ชุดนี้ก็ ยังไม่ได้จำหน่ายครับเราต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อครับเพราะว่าเป็นสายพันธุ์คอแดงที่อยู่ในประเทศไทยถามว่ามีไหมก็มีครับผมแต่ก็มีจำนวนน้อยนะครับผมก็ที่ฟาร์มของเราอันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์หลักๆที่เราได้ลูกกับเขาครับปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวครับเฉพาะลูกชบานะครับผม นี่ครับ การผสมพันธุ์ปีนี้ก็ไข่มีเชื้อทุกใบเลยครับผม โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับผมในการผสมพันธุ์ของนกกระจอกเทศก็ท่านใดที่ต้องการอ่า โอ้โห จะเตะเจ้าของแล้วท่านใดที่ต้องการนกกระจอกเทศอ่าลูกพันธุ์ดีๆจาก JT ฟาร์มของเราก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาหาที่อ่าเบอร์โทรผมได้เลยนะครับผม อันนี้พ่อพันธุ์หลักของเรานะครับผมไม่ใช่มีเฉพาะสองตัวนี้นะครับผมเราก็มีอีกอ่าเจ้ารถถังกับแม่ บุญตาครับฝั่งนู้นแล้วก็จะมี นกนกรุ่น รุ่นปีกว่าครับผมที่กำลังจะเป็นแม่พันธุ์อาจจะตุลานี้ก็น่าจะเริ่มไข่ทยอยไข่ครับก็ของเราก็จะมีแม่พันธุ์ร่วม เจ็ดแปด ตัวเลยนะครับ ปีหน้านะครับผมเตรียมพร้อม รับเกษตรกรเพื่อที่ขยายพันธุ์ให้เกษตรกร ได้นำสายพันธุ์ไป ไปขยายต่อกันนะครับผมก็ที่ฟาร์มจะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์นะครับผมดูอย่าเข้ามาเตะเราอีกแล้วครับ ต้องระวังครับถ้าเตะมาเนี่ยก็โอ้โหอันตรายครับผมดู ดูน่องครับผม สุดยอดเลยครับผมอันนี้เรามาถ่ายใกล้ๆกับพ่อพันธุ์ชบาครับผมดูน่องสีแดงของเราครับผม โอ้พ่อพันธุ์ของเราครับดูดูการเดินการเดินการยืนโอ้โหแบบว่า สง่างามมากครับผมพ่อพันธุ์ของเราดูครับผม ความสูงก็ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อพันธุ์ชบาอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบได้เลยนะครับผมความสูงของเขานะครับผม นี่ก็แม่พันธุ์ก็ไม่ต้องห่วงครับน้ำหนักตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลครับผมแม่พันธุ์ตัวนี้ครับผมสวยมากครับผมแล้วพ่อพันธุ์ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยครับไม่เป็น ไม่เป็นรองกับฟาร์มใหญ่ๆเลยนะครับที่มีสายพันธุ์คอแดงก็ ลองดูครับผมนี่นี่นี่ อันนี้ผมนั่งถ่ายอยู่ด้านล่างครับผมก็ใช้มือ ดึงไปแพนดูครับไม่ได้แพนครับผมก็แค่ดึงเข้าดึงออกก็ดูหน้าอกเขาครับผมนกกระจอกเทศจะเป็นหน้าอกแบบนี้ครับเคยมีลูกค้าซื้อไปบอกว่าพี่ทำไมหน้าอกนกกระจอกเทศมัน มันเป็นด้านๆก็ก็ต้องบอกว่าตรงนี้แหละครับคือคือที่เขาอ่าอ่าทำรัง no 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 คือที่เขาทำรังเขาก็จะใช้อู้ อืม เขาก็จะใช้หน้าอกเนี่ยครับชน นกกระจอกเทศต้องระวังตรงนี้นะก็อย่ามาจิกเพราะ พ่อกำลังถ่ายพิชบาอยู่ อืม ดูครับแม่พันธุ์โอ้โหจะคึกอะไรนักหนาเนี่ยแม่พันธุ์นี่ แม่พันธุ์นี่จะคึกอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โห ดูครับสันปีกอันนี้เป็นลักษณะนกกระจอกเทศตัวเมียที่เขาเป็นสัตว์นะครับผมก็สังเกตง่ายๆตัวเมียถ้าเป็นสัตว์ปีกเขาจะอยู่อย่างนี้แหละครับผมก็คืออ่าปากก็จะคุยหาอะไรก็ไม่รู้คุยไปเรื่อยๆครับผมก็คือแบบจิกจิกแล้วก็วางจิกแล้วก็วางจิกแล้วก็วางลักษณะนี้ครับตัวเมียที่เป็นสัตว์นะครับ นี่ก็จะ ตีปีกแป๊บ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 อย่างนี้นะครับผม ส่วนตัวผู้ก็อ่า สังเกตนะครับเวลาเป็นสัตว์ตัวผู้อ่าหน้าแข้งแดงนี่ครับแต่นี้ยังไม่แดงเท่าไหร่เพราะว่าอ่าปลายฤดูแล้วครับผมหน้าแข้งแดง เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์หน้าแข้งแดงแต่ถ้าว่าเป็นสายพันธุ์คอดำหรือว่าคอน้ำเงินธรรมดาอ่าผิวเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสิวออกนี่ครับผมแต่ถ้าว่าของคอแดงก็จะเป็นปากแดงคอก็จะแดงเถือดอย่างนี้แล้วก็จะเป็นอ่าหน้าแข้งแดงครับ พ่อชบาจะเตะอย่างเดียวครับดูน่องครับผมดูน่องครับผมโอ้โห เค เอฟ ซี เลย <laughs> สุดยอดเลยครับผมน่องนี่ เห็นไหมครับหน้าอกก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราก็บรรยายให้ดูกันนะครับผมก็ดูนกที่ได้อายุครับห้าหกปีก็คือแบบว่าขนนี่โอ้โหสง่างามมากครับผมขนดำปึ๊ดเลยครับดำเมี่ยมแบบมันวาวเลยครับผม ดูเรามาดูช่วงคอครับผมมาดูช่วงคอของเขาครับผมช่วงคอก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับของพ่อพันธุ์ชบามันเป็นสายพันธุ์คอแดงเลยครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับผมใครที่รับชมก็ขอให้เจริญร่ำรวยกันทุกๆคนขอบคุณ เอฟ ซี ทางเอ่อ ไทยแลนด์บ้านเรานะครับ เอฟ ซี ทางเอ่อ อ่ายิว ทางอ่าโซนอินเดีย ทางโซนเอ่อ อะไรอีกหลายๆประเทศนะครับ ทั้ง ยู เอส นะครับผมขอบคุณทุกๆประเทศที่ รับชมคลิปของเรานะครับผมที่เรา ลงมาภาคหลังก็จะมีชาวต่างชาตินะครับผม สำหรับ ผมก็ไม่ไม่ได้เก่งภาษานะครับ ถ้าผมเก่งภาษาผมก็จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ใน เพจของผมที่เป็นที่เป็นชาวต่างชาติได้รับชมด้วยนะครับผมได้เข้าใจว่าผมพูดอะไร ไปอย่างนี้นะครับผมก็ตอนนี้พยายามจะทำเป็นการบรรยาย ภาษาอังกฤษไว้อยู่ในคลิปแต่ยังทำไม่เป็นครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับโอ้โหตัวเมียขี่พอดีครับผมนี่ลักษณะลักษณะจิมมี่ของตัวเมียก็จะประมาณนี้นะครับผมถ่ายไม่ทันเลย นี่ครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นอะไร อู้น้ำลาย น้ำลายเยอะ เย็น นิสัยสุดยอดเลย ทำให้กินทุกวัน เอา กินไปครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปให้นกกระจอกเทศกันนะครับ